สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าสายเขมรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตามแนวทางเนาะค่ะ พอดีมาพ้ออาจารย์โตงเตงพอดีเนาะค่ะแอดก็เลยจะ ถามแนวทางว่าอาจารย์โตงเตงได้แนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็คอยรับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ตรงเตงค่ะโอ้ยพอดีมาพ้อพอดีเนาะค่ะโอ้ย
ค่ะจ้า สวัสดีค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีนะพี่น้องเนาะค่ะ มาพ้ออาจารย์เพิ่นพอดีค่ะอยู่ที่
มาเล่น
วัดป่าปูซ้ายเขมรนะคะเนาะ
มาหาปู
ค่ะ โอ้มีแนวทางมาเอาแนวทางน้ำปูบ่ค่ะ หรือว่าจังไหนค่ะ
มาเล่นน้ำปูซื้อปูเคยมาประจำ
อ๋อค่ะ มาประจำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มาประจำ แต่แนวทางก็ ท่านได้เฮ็ดท่านได้ประกอบอยู่
อ๋อค่ะ
เพราะมันนั่นอยู่ มัน
แนวทางนี้บ่ทันละประกอบอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าได้มีแบบเลขวิ่งเลขหยังฝากตอนพี่น้องเพิ่นบ่เนาะค่ะ
มีโยเลขวิ่งนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เล
เอา
ขวิ่งเลขดับเลขหลักร้อยมีหมด
ค่ะ
โอ้ค่ะ
เอาออเดิร์ฟก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้เดิบติ
จ้าออเดิร์ฟก่อน เอาห้องถ่องไปก่อน
มีแต่เลขวิ่งเลขดับเลขร้อยแค่นั้นแหละ มีสามเลขที่ท่านได้ประกอบกัน เพราะว่ามันท่านได้ เบิ่งคักอยู่
ท่านได้เบิ่งคักเนาะค่ะเนาะ
ท่านได้ แต่ว่าคำนวณได้แล้วเขาคร่าวๆแต่มันได้หลายตัวโพด
โอ้เขาดีว่าค่ะเลขสูตรเป็นเลขสูตรคำนวณ
ค่ะ
เป็นเลขสูตรคำนวณ
เนาะค่ะ ค่ะวันที่ผ่านมาเขาบ่ค่ะ
มันไปเขาเลขกันท้ายพุ่นน่ะ
อ๋อเขาเลขท้าย
เขาเลขท้ายพุ่นน่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขาทุกงวดบ่ค่ะเลขวิ่ง
จ้า
เลขวิ่งเขามันบ่เขาบนกับเขาล่างเพราะมีสองสูตรเด้มีบนมี
โอ
ค่ะ
ล่าง
้
แต่เขาต้อง จับไว้เลขล่างแต่ว่ามันก็หลุดไปงวดนี่
ค่ะ
ค่ะ
มันจับหลักสิบมันเขาแต่หลักหน่วยเขาบ่ได้ประกอบหมด
ค่ะ
ค่ะ
มันติดหลุดก็ย้อนว่ามัน คำนวณ คักโพดนะ
ค่ะ
แต่เลขวิ่งก็ได้อยู่ เลขวิ่งเอามื้อนี้เอาเลขวิ่งไป
ค่ะ
ค่ะ
เลขบนวิ่งตัวเดียว
อืมบนอย่างเดียว
บน
มีสูตรบนสูตรล่างมันบ่นี่ค่ะ
มีบนมีล่างมีลอยพร้อม
อ๋อ
เลข เลขวิ่งบนล่างแล้วก็เลขหลักร้อยแล้วก็เลขดับ
บ่บน เลขวิ่งบน
ค่ะ
เลขวิ่งมีสามตัวกัน
โอ้ค่ะ
เลขวิ่งมีสาม เพราะมันได้อย่างละสามละสามมันนะ
เว้าน้ำหมู่เว้าแทรกหมด
<laughs> มายืนนะ เลขวิ่ง แต่ว่าถ้าได้ตัดถ้าได้ยังดอกเลขวิ่งเขาก็ได้แต่ว่าไม่เห็นมาเป็นสามตัว
ค่ะ
ค่ะ
เลขวิ่งมา
ว่าท่านได้ตัดเนาะค่ะเนาะ
ท่านได้ตัดให้ รอๆบนละใกล้ๆมือบนละ
ใกล้ๆมือเนาะค่ะค่อยตามไปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ค่ะ
ไก่มาตามมื้อนี้ละเด้อก็มาผีเก่าก็พ่อกัน
มาอยู่วัดนี่เนาะค่ะ
เอามาอยู่วัดนี่ละประจำ
ค่ะ ค่ะ ก็สิได้มาหาถูกกันไหมค่ะ
สองมือสามมือมาทีนึง
โอ้ค่ะ
เอาเลขวิ่งเลขบนไป วันนี้มันก็เอาไป890
บนแม่นว่าค่ะ
บน
วิ่งบน890
8 ครับ วิ่งบน890
งวดที่แล้วเนี่ยเขาบ่ค่ะของอาจารย์ตรงเต้ง
มันไปเขาเรียกกัน หมุนสามครั้งพุ่นนะ
โอ้
485น่ะ
อ๋อ 485
485โอ
ปล่อยไปสามหางเขาหางหนึ่ง
้
ค่ะ
อ๋อ
ได้เขาพุ่น
ค่ะ
หมดก้อนหาซื้อก็บ่ได้ไปอำเภอเอื้อนซื้อก็บ่ได้ตัวนี้
เลข
จ้ะ
มัน
วิ่งงวดที่ผ่านมาฟันให้ตัวใดค่ะเลขวิ่ง
ลีกวิ่งมันหลุดไหมมันหลุดบนแต่เขาล่างใช่ไหม
เออ อ๋อหลุดบนเข้าล่าง
แต่เหล็กล่างมันก็วิ่งไม่วิ่งกันเหล็กล่างแต่สามตัวให้ได้ตัดด้วยกัน
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือว่าแต่ละโคแต่ละงวดนี่สิตัดให้มันเหลือเด่นอยู่แค่หนึ่งโตวอ๋อแต่กับเขาทุกงวดนะคะเนาะก็คือว่าบ่พลาด
เด่นตัวเดียว เด่นตัวเดียว อ่านเขาทุก
ก็เป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งนะคะหนึ่งตัวเข้านะคะบนก็คือเขาบนล่างก็คือเขาล่างนะคะเป็นเลขที่น่าติดตามนะคะเนาะ
เนี่ยเป็นสั่นตัดเอา ตัด
เลขล่างนี่วิ่งได้เป็นตัวใดค่ะ
เลขล่าง 842
842
วิ่งล่าง842แต่เด็กวิ่งพ้นได้แล้วเลขวิ่งเลขสามตัวมันได้แต่ตัวบกบมันก็ท่านได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหลักสิบ แต่ เลขหลักร้อยก็ได้แล้ว
ค่ะหลักร้อยเอาค่ะ
เอาว่าหลักร้อย
เอา
หลักร้อยตัวเดียวซ้ำบ่ได้หลาย
อ๋อค่ะ
เอาหนึ่ง
หลักร้อยหนึ่ง
หลักร้อยหนึ่งแค่นั้น
แล้วเลขหลักสิบนี่หลักสิบหลักหน่วยนี่ได้หาไว้ไปค่ะ
หลักสิบหาไว้แล้วก็นี่หลักสิบ
อ๋อนี่
อันนี้หลักสิบแต่หลักหน่วยท่านนี่หา
นี่บอก อ๋อเลขวิ่งนี่คือเป็นเลขหลักสิบ
หลักสิบ
อ๋อค่ะ
รักหน่วย
หลักหน่วยท่านนี่หา
วิ่งบน10วิ่งล่างหลักสิบเนาะ
อันนี้หลักสิบนี่ เรียกพอดีไม่ใช่บอกกลับค่าสิบก็สิบหน่วยก็หน่วย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้บนพ่อบนล่างพ่อล่างแยกกัน
อ๋อ หลักหน่วยเนี่ยประมาณวันใดคะอาจารย์
โอ้ หลักหน่วยแต่เด็ก ผลลาวันที่10กว่าผลลาเขามาเอา
วันที่10กว่าพุ่นบ่ค่ะเนาะ
อืมค่ะ
ก็สิได้ติดตามนะคะเผื่อพี่น้อง
มาเพละ มาเพละ
FC
มาวัดป่าเขาเพละ
เพิ่นรอจังสิไหมค่ะ
มาวัดป่าเขาเพละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือมาอยู่เพละ
ค่ะ
มันก็บ่หลายดอกเลขเธอจับไปแล้วมันก็บ่หลายคู่
แล้วแต่ละงวดที่อาจารย์จับใหายนี่หลายคู่บ่ค่ะ
บ่หก บนหกล่างหกแค่นั้น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็พร้อมโตเน้นให้แม่นบ่ค่ะ
เพิ่มตัวเน้นแค่นั้น
อ๋อ
บ่หลาย
เน้นก็คือเน้นคู่เดียวแม่นบ่ค่ะนี่ค่ะ
เน้นมาสองคู่
เน้นสองคู่เนาะ
เป็นสองคู่สองหางแค่นั้น
เวลาเขานี่เขาตัวเน้นเลยบ่ค่ะหรือว่า
เขาตัวเน้นเลย
โอ้ถือว่าสุดยอดพี่น้องเขาตัวเน้นเลยนะคะเนาะ
มันเข้ามาหลายงวดแต่ว่ามันมาหลุดงวดมือหนึ่งคือว่ามันหลุดอย่างเพราะว่าเด็กๆสามตัวได้หลุด มันมีสูตรหลุดมันอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เขาซื้อว่าหมดไปซื้อ
โอ้คือว่าซื้อบ่เต็มสูตร
แต่ว่าเต็มสูตร
ก็เลยถือว่าเป็นรุด
ถ้าเต็มมันก็หลายโพด15หางก็บ่กล้าซื้อหลายปานนั้น
อ๋อก็เลย
ค่ะ
รุดนะคะ
ก็ได้หลุดแต่งวดนี้ที่บ่หลุดเพราะว่าหยังมันได้แค่สองตัวบ่หลุด ถ้าสองหลักมาบ่หลุดแต่ว่าสามตัวมาหลุด
ค่ะ
ติด
แสดงว่างวดนี้จังไดกับเขา
จังไรก็เข้าบนล่างพร้อมดีมันใจฮอตสามตัวงวดนี่
มั่นใจ โอ้พี่น้องมั่นใจนะพี่น้องมั่นใจสิว่า100%เกิน
สามตัว
100%ก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้ละ
มั่นใจพร้อมเนาะค่ะว่าเขาบนเขาล่างนะคะ
มันใจว่าเขา
บวกอาจารย์สายเขมรเขาไปนำ
บวกอาจารย์ไทยเขมิ้นพร้อมมานี่
ค่ะ
โอ้ ตรงกันปะค่ะกับเลขของอาจารย์ซ้ายเขมิ้นนี่
ตรงกันนึกกันงวดนี่
โอ้
อ๋อตรงกันแม่นบ่ค่ะ
ฟันเขาไปอีกนะพี่น้องเนาะ
ตรงเขา
ฟันเขาไปนักๆค่ะพี่น้องตรงกันแล้วนะคะเนาะ
บ้านเขาไปยอ ลงมาเรื่อยๆน้อยๆบัดนี้
ค่ะ
แล้วก็มันก็ตรงอยู่ตรงแต่หลักสิบมันก็หลักหน่วยมันก็
เลขดับนี่ที่อาจารย์ว่านี่ ดับนี่คือดับบ่มาเลยแม่นบ่ค่ะ
ดับบ่มาเลยทั้งบนทั้งล่างหาตัวบ่มาเพราะตัว110หน่วยล่างบนบ่มาเลย
ดับห้าตัว
110หน่วยบ่มาเลย
อ๋อ ค่ะ
ไอ้นี่ละดับไปนั่นละได้เขียนไปแล้วดับ ตัดออกก็ได้เขานั่นเลขวิ่งเลขหลักสิบตัดทิมเลย
ดับตัวใดแน่ค่ะนี่
ดับ8ตัวเดียวตัดทิม8
ห่วย ดับแปด
ตัด8ไปเลย
ดับแปดนะคะเนาะ ตัวได้อีกค่ะ
มีตัวเดียวพ่อ ดับตัวเดียวพวกนี้
โอ้
ดับอยู่ บ่ได้หลายตัว
บ่ได้หาตัวคือทุกงวดปะค่ะเนี่ย
บ่ดับอยู่ตัวเดียว
ดับตัวเดียว
ค่ะ
แสดงว่าตัวอื่นมีสิทธิ์มาได้เบิด
มีสิทธิ์มาได้
โอ้ มั่นใจนะคะว่าดับคือดับ
ดับอยู่ดับอยู่
ดับอยู่ นะคะเนาะ
ดับอยู่
เบิดทั้งบนทั้งล่าง
หมดหาตัวเลย
ค่ะ
110หน่วยบนล่างบ่มาพร้อม
โอ
ตัวนี้
้ เลขดับนะคะเนาะดับแปดเด้อค่ะพี่น้อง
แล้วนักจะหาเฮากันอยู่แต่ท้ายคลิปก็ได้โอ้ยหางอกหางอก
แล้วก็
ทำอืม
ค่ะอาจารย์แต่ว่านี่มือที่อาจารย์ที่จับคู่ให้ประมาณวันที่10กว่าๆเนาะค่ะเนาะ
ประมาณ 10กว่าๆนั่นล่ะ
ค่ะ
ขามากับมาจะผีละ
ค่ะ
ค่ะ
พอปลาไปแล้วจะมาคัดใครอีกอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อสีมาคัดใส่กันกับอาจารย์ซ้ายเขมิ้นอีก
มาคัดเอามาตัว มาคัดอีกอยู่
อ๋อค่ะ ก็คือเอาแนวทางมาเก่งใส่กันเนาะค่ะเนาะก็สิได้คิดว่างวดนี้แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะมั่นใจปานนั่นเนาะค่ะเนาะ
มาเก่งมาเก่งกับเรา แต่ทั้งบนทั้งล่างหมด มันใจ เรื่องหมดนี่
ค่ะ
พองวดก่อนมันหลุดหลักสิบโอ้หลุดหลักหน่วย หลักหน่วยมันหลุดหนีเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีตัวหลุดหูจักตัวหลุดมันอยู่ถ้ามันมาทำนองนี่สามตัวมันจะหลุดหลวด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาซื้อใส่อะไรมันหลายมัน15หาง
จ้า
อ๋อคือ
ถ้าซื้อใส่หมดอ่ะ15หาง
จ้า
ค่ะ
บน15ล่าง 15อัน
ค่ะ
อืม
นี้แค่บน6ล่าง6
จ้า
ค่ะ ก็คืองวดที่ผ่านมานี่ เลขลักหน่วยหลุดก็เลยถือว่าบ่เข้านะคะเนาะ
หลุด หลุด
งวดนี้มั่นใจ 100%
มันใจหลุดมันใจบ่หลุดเพราะว่ามันเป็นเลขสองตัว
งวด
ค่ะมั่นใจบ่หลุด
ก่อนของอาจารย์เพิ่นฟันแปดตัวเดียวกับเขา
งวดก่อนอาจารย์8คือกัน8กับชนกับ8กับอาจารย์ว่านี่
โอ้ฟันใส่กันพอดี
8กับ8คือกัน
ค่ะ
ไปน้ำกันล่องท่องกับอาจารย์
ค่ะ ก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาอีกนะคะเนาะว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
มันใจก็มีอีก
งวดก่อนเด้องวดก่อนที่
ค่ะก็เป็นแนวทางนะคะเนาะพี่น้องค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์หลาย
ค่ะ
ๆ เด้อค่ะ
ค่ะ
ที่
ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
แบ่งปันแนวทางให้ FC เพิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนี่ FC ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ตรงเต้งเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะก็เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะเป็นเลขวิ่ง บนเนาะค่ะพี่น้องบนล่างเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ลักลอยเนาะค่ะแต่ลักหน่วยก็รอก่อนเด้อค่ะแอดก็สิติดตามให้อีกเนาะค่ะอาจารย์ก็บอกว่าประมาณวันที่10พุ่นเนาะค่ะพี่น้องก็รอคอยเด้อค่ะพี่น้องแล้วแอดสิ ติดตามให้อีกเนาะค่ะของอาจารย์ตรงเตงเนาะค่ะเลขวิ่งลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ เป็น อันที่ว่าโชคดีเนาะค่ะมาพ้ออาจารย์ตรงเตงอยู่วัดอาจารย์ วัดป่าสายเขมรเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องค่ะก็เอาไปติดตามเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องก็คงบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ตรงเต้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ